พบกับช่องมังกรของเรานะครับผม ตอนนี้จะทำถนนนะครับ ก็ขนดินมาแล้ว ขนดินมาแล้ว ทำถนนเข้าไปในที่สร้างบ้านนะครับ ที่มองเห็นกองอิฐ กองเสานู่นนะ แล้วปอกท่อส้วมนะครับ ตอนนี้ก็ได้ 30 40 30 เที่ยวแล้ว วิ่งสามคันครับวันนี้ ถึงจะเป็นรถเล็ก รถเล็กนะ แต่ก็แมคโครเล็ก แต่ว่าก็รถวิ่งสามคันก็ทันอ่ะ มันติดลมทางนั้นนะ อ๋อ ตอนนี้จะเอาดินไปสวนนู่นก่อนครับ ตรงไปยาวไป นะครับ เอาดินไปปลูกพริกสวนโน้นก่อน ตรงนี้ก็ในทางนะครับ ตอนนี้จะทำถนนเข้าไปที่สร้างบ้าน แต่ตอนนี้ทางนี้เขาขอดินก่อนหนึ่งเที่ยวเอาไว้ปลูกพริก อันนี้ก็จะเริ่มเป็นถนนหนทางแล้วนะครับ มันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย เนาะ ใหญ่ไปมั้ง มันจะล้นท่อนั่นน่ะ
โฟร์วีลแหละเข้า
โอเคครับ ถอยเข้าไปเลยในฮั้วนั่นแหละ ถอยหน้าเพลาขาดจังเลย
คือโดดไปจังซั่น คือโดดไปจังซั่น
โดดเป็นเต่าเลยนะครับ รถละแรง รถแรงจัด ก็ได้
ดินเต็มหนวด
ได้ปลูกพริกนะครับ ได้ปลูกพริก ไว้ปลูกพริกนู้น คันนู้นก็จอดกึบอยู่นู่นนะครับ ก็ยัง
แนมเห็นอยู่
หยุดพักงานอยู่แล้ว หยุดพักงานแล้วนะครับ แมคโครเล็กเราก็เห็นพอแวบๆ ตอนนี้ถนนก็ได้ 30 เที่ยวแล้ว คาดว่าจะประมาณ 60 เที่ยว นู่นแมคโครเล็กเห็นพอไวๆครับ ค่ำแล้วครับ ค่ำแล้ว จะเลิกงานแล้ว สำหรับวันนี้ก็ใช้ 40 แรงมาดัน 40 แรงมาดัน ก็พรุ่งนี้ต่อ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนครับ ค่ำแล้ว ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มังกรโมบาย สวัสดีครับผม